สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับเราก็อยู่คลองโคกขามใหม่นะครับ จากตรงนู้นนะครับ ไปถึงตรงนี้ครับ ซึ่งเป็นคลองที่ขุดใหม่นะครับ แล้วส่วนคลองโคกขามเก่านะครับ
สี่อะไรเงี้ย
เดิมทีแต่ตอนนี้มันถูกถมไปแล้วนะครับ เดิมทีมันจะอยู่ตั้งแต่เสาไฟฟ้านู้นนะครับ มันจะข้ามมาถึงตรง ถนนนี้ครับ แต่ตอนนี้มันถูกทำเป็นถนนไปแล้วครับ ก็เลยเขาก็เลยส่วนนี้คือคลองโคกขามใหม่ แล้วเมื่อกี้เราก็ได้มาศึกษาคลองนี้นะครับ แล้วก็เราได้พบกับแบบมีสัตว์น้ำต่างๆ แต่
คน
ต่างๆแต่ว่า
มากิน บอก
เดี๋ยวนี้นะครับ แบบ คนที่ไม่ค่อยมีคนมาเดินเรือแล้วเพราะว่าน้ำมันเริ่มลงอะครับ แล้วก็แบบ
ข้างในตัดข้างใน
เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่เขาใช้ เวลาวิธีการเดินทางโดยใช้ทางบกอะครับ
ที่รู้จะมาปากคลองเลยนะจากวัดโคขามมาเลยนะเดินเดินชี้ได้หมดเลย เนี่ยไปทำเป็นอ
เหรอทำเป็นถนนไปเลยทำเป็นพื้นที่ของตัวเองไป
อกโฉนด เยอะแยะไป
เหรอก็เท่ากับว่าที่คลองเนี่ยมันถูกปิดไป
เนี่ย คลอง โคขามเก่าเนี่ยยาวต้องไม่ต้อง7-8 กิโลเลยเนี่ย
เหรอฮะ
อย่างน้อยๆนะที่เห็นเนี่ยนะจากวัดโคขามมาถึงเนี่ยประมาณ
อ่า
6-7 โล
มันถูกปิดถูกถมไปเนี่ยมันไม่ใช่เกิดจากธรรมชาติแต่มันเกิดจากคนในชุมชน
คือว่าเขาไม่ได้ใช้
ไม่ได้ใช้แล้วก็เลยถือโอกาสซะเลย อ่า
คือว่าคลองพวกนี้มันขุดตัดขึ้นมาคลองมันคดใช่ไหมเขาก็มาทำคลองใหม่ให้มันตรงตรงตรงใช่ไหมคลองเก่ามันไม่ได้ใช้
ถมไปเลย อ่า อ่า ก็ไม่ได้ใช้มันก็แห้งไปโดยปริยาย
มันก็ตันบ้างอะไรบ้างคนมันก็ยึดไป
อ่า
อ๋อ ก็คือว่าโครงนี้เขาขุดทับ
เออ
นี่ขุดนี่ขุด
มีขุดใหม่ขุดใหม่มา
ขุดใหม่เลยขุดทับไปโครงเก่าเลยใช่ไหมครับ
เออ
ขุดทับไป
ไม่ทับตัดคือตัด
ตัดตัด
ตัดเลย
คลองเขาขามมันจะคดไปอย่างเงี้ย
ตัดคลองเก่า
เขาก็ตัดให้ตรงตรงอย่างเงี้ยอันไหนโดนก็โดนอันไหนไม่โดนก็ไม่โดน
อืมเพราะฉะนั้นมันจะได้แบบว่าไม่
อ๋อ
จะได้เดินทางสะดวก
เข้าใจไหม
เข้าใจครับ
ไงทีนี้คนก็ชอบเดินทางสะดวกคลองเก่าที่คดคนก็เลยไม่ใช้
คลองเนี้ยขุดโดยมากเขาจะทำ
อืม
ไอ้ประมง เขาต้องการน้ำไง
อืม อ่า
สมัยก่อนเนี่ย
ครับ
ก็มาทำวังกุ้งกันก็จะเป็นแบบนี้
ครับ
อืมความรู้เยอะเลยนะเนี่ยไม่งั้นเราก็ไม่รู้นะ
แต่ไอ้คลองเก่าเนี่ยมันไม่ได้ใช้ประโยชน์มันก็ทิ้งเนี่ยของเจ้าพ่อเนี่ยก็ต้องแยะๆข้างในนะแล้วก็คลองเก่า
อ่า อืม มีแนวโน้มที่จะถูกยึดไหมฮะตรงนั้น
ยึดหมด
ยึดไปแล้วยึดหมดแล้วไม่เหลือเลย
หลังวัดออกโฉนดมานี่เขาก็ไม่ได้เว้น
อืม
คลองกว้าง6 วาหรือ10 วาเนี่ย10ประมาณ10 วา
อืม
แต่ของเขาขามเก่ามันก็ต้องประมาณเนี้ย
ค่ะค่ะ
6 วาหรือ10 วา
อืม
ฮะ หลังคลองไปฝั่งนู้นนะ
ในส่วนนี้นะครับ ก็คือโครงโคกขามของจริงนะครับนี่ครับ
ไปตรงหลังอาหาร
อ๋อ
ที่เราดูไปนะครับแต่
อ๋อ
หลังร้านอาหารนะทั้งหมดเลยนะคลองเก่าที่ยังเหลืออยู่
ตรงนี้คือ ตอนปลายแล้วนะครับ เพราะว่าแบบ ก็คือเมื่อกี้ที่ผมพูดนะครับมัน
แล้วโยถ่ายตรงนี้ไปยังมุมนี้ไป
ที่ป้า
ถูกถม
ถ่าย
อนุรักษ์
ไปครับ
มุมนี้ไปชมนู่น
ไว้ไงเนี่ย
แต่ตอนนี้ก็คือไม่มีการเดินเรือแล้ว
นะ เราจะได้ชี้เห็นว่า
สมัยก่อนตรง
ก็คือมัน
ถนน
นี้จะต้องเป็นสะพานแต่ทีนี้เขาเอาคลองเป็นของชาวบ้านไปหมด
น้ำมันเริ่มแห้งลงอะครับ นี่คือคลองโคกขามตอนปลายนะครับ
เนี่ยประวัติศาสตร์เนาะเปลี่ยน
ดูนะครับนี่ครับ
ยันถึงวัดโคกขามนู่นนะ
ไปหมดเลยเนี่ยความเปลี่ยน
ถ่ายได้
ประมาณ 6-7 กิโลนะเพราะคลองมันคดเนี่ยเนื้อที่มันจะยาว เป็นร้อยร้อยไร่นะ
นี่ครับก็คือส่วนที่เขาถมลงมาครับ ที่จริงได้เมื่อก่อนนะครับถนนตรงนี้ก็คือคลองโคกขามเก่านะครับ
ให้เด็กเล็กๆอ่ะ
สวัสดีครับ นี่ครับก็คือคลองโคกขามเดิมนะครับนี่คือป้ายนะครับ แล้วก็เขาก็คือสถานที่ที่เขาสันนิษฐานว่าของเรือของพระเจ้าเสือ จากฝั่งนี้ครับ
หาร่องรอยของคลอง
นะครับ เดินทางไปถึงสะพานนู้น ก็คือระหว่างทางนี้ครับที่แบบคดเคี้ยวมากอะครับแล้วเรือก็มาหักขนเรือก็มาหักตรงนี้ครับ ผมครับ คือเมื่อกี้เราก็อยู่ฝั่งนู้นนะครับแต่ตอนนี้เรามาถึงสะพานนี้แล้วนะครับก็คือนี่คือวิวของที่เราอยู่บนสะพานนะครับมาโค้งมาแบบโค้งมากครับแล้วก็คือที่ผมว่าไปเมื่อกี้ครับเรือมันมาหักแถวนี้ครับ ครับผมครับ